แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะทะลุได้ผมทำได้ นั่นแหละมันจะเป็น
รับอะไรดีคะ
ขอกาแฟเข้มๆหวานน้อยย้ำหวานน้อยที่หนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
ส่วนผมขอชาชักครับ
มานี่เลย ร้าน MARU SHOP
ขาย Robux ระบบ ID Pass เรท 4.5 ถึง 9 กดผลและ game pass map Blox Fruits กดเพชร All Star และยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกด้วยนะ ไปลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลย ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้านสยามอาช็อปร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
เอี่ยใหญ่
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
โหนั่นมันก็อดซิลล่าช็อปรับฟาร์ม map Blox Fruits และ map ต่างๆรับ gift เพชร All Star rate 8รับ gift ผลปีศาจเงินม่วง game pass EXP และอื่นๆ map Blox Fruits rate 8เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับ Silserker นะวันนี้เกม Plane Crazy อีกแล้วนั่นเองในวันนี้พี่จะมารีวิวรถของน้องแซดอีกเช่นเดิมนะจ๊ะก็น้องแซดเนี่ยเป็นคนที่ผลงานดีมากและเดี๋ยวพี่จะมาดูผลงานอื่นๆของน้องอีกทีหนึ่งนะจ๊ะน้องแซดครับรถเรานี่สุดยอดมากๆใช้ระบบมอเตอร์เช่นเดิมนะจากที่พี่ดูครั้งนี้แล้วว้าวมาน้องแซดอธิบายผลงานนี้หน่อย
รถคันนี้ปากแดงใช่ผมดูออก
ใช่อ่ะโอ้ปากแดงๆปากแดงๆของเธอนั้นทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้มีความสวยงามใช่ไหม
ใช่มันดูคล้ายรถซุปเปอร์คาร์
ซุปเปอร์คาร์ทาลิปสติกโอ้ยทำไมต้องมีระเบิดด้วย
<laughs> พี่ซิวถ้าทาลิปสติกต้องเป็นอย่างนี้
ดูเลยฉันเนี่ยดิดูฉันเอียง
ทาลิปสติกต้องเป็น ไม่ อันนั้นไม่เรียกว่าทาลิปสติกมันเหมือนกับน้องแต่งหน้าไปเป็นแล้วเอาลิปสติกมาทาแบบปากแดงไปในเนี่ยแบบเป็นตัวตลกในเนี่ยในสวนสนุกอะที่เขาปากแดงใหญ่ๆอะ
<laughs>
ไอ้ข้างๆนี่คือพลุปะเห็นดูมีเชือกแดงๆ
มันคือสิ่งนี้ที่มันเป็นไฟหลังนะหรือว่าอะไร
อาร์ตพอดี
อ๋อไฟหลังก็คือไฟท้ายนั่นแหละ
อาร์ต
นี่ใช้เป็นสีเขียว
พอดีอาร์ตเอียงอาร์ต
อ๋อไฟท้ายอย่างนี้นี่เอง เก็ตแล้วเก็ตแล้ว
มันคือสิ่งที่เรียกว่าเทียร์มันอยู่ในหมวดหมู่ของเครื่องบิน
ไม่สมดุลอาร์ต
เป็นรูปปีก
เอ้าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวนะถ้ามันอ๋อแต่มันล็อกเป็นบล็อกนี่เนาะพอมันล็อกเป็นบล็อกแล้วมันต่อกันแบบละเอียดไม่ได้
โอ้ไม่เป็นไรผมใช้มอเตอร์ได้
อ๋อก็ใช้มอเตอร์ได้อยู่ดีโอเคอย่างนี้ก็อาจจะมีโอกาสสร้างได้ละเอียดเกือบเท่าเบียโบสแต่ก็น่าใช้เทคนิคที่เยอะกว่า
ได้ ได้ต้อง
สร้างหุ่นยนต์ได้พี่
นี้นี่เองมาเข้ามาในรถกันเลยเชื่อไหมว่าพี่ขับรถยนต์ไม่เป็น
พี่ไม่เคยขับรถยนต์นี่
สอนพี่ขับรถยนต์หน่อยสิแซดการขับรถยนต์นี่ยากมาก
ใบขับขี่ซะ พี่
AW A B A B ซ้ายขวา A B A B
A B A B ซ้ายขวานี่พี่ไปสอบใบขับขี่ตกตั้งแต่วันแรกแน่เลย
ซ้าย ไม่ตกแน่นอนพี่
วืน ไม่คาดเข็มขัดด้วยนะเราโดนจับกันทั้งหมดแน่
ไม่โดนจับ
ใช่คือผมอยากจะไป
ไม่พี่ไม่
รถ
ตก
หารไม่หาร
คันนี้ถูกกฎหมายผมเป็นตำรวจไม่ได้จับไม่ได้
โอ้ยยัง โอ้ดิฟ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 ดี โดยดีไซน์รถคันนี้นะครับเป็นสีขาวดำเท่ๆเช่นเดิมนะฮะแล้วก็มี โครงแต่ล้อกระพริบ
สีแดงตรงเครื่อง
<laughs> ล้อกระพริบ
อ๋อเปล่าหรอกคือบล็อกมันทับล้อผมใช้มอเตอร์มากเกินไปทำให้บล็อกทับล้อมันก็เลยกระพริบ
อ๋อมันก็เลยพอดีกันเป๊ะๆเนาะมันเลยกระพริบอาจจะเป็นที่
พี่จะขายรถอะพี่
Roblox กันแหละบิลโบสก็เป็นถ้าพอดีแล้วมันจะกระพริบไอ้ข้างหลังนี่เขาเรียกสปอยเลอร์หรืออะไรปะที่มันเป็นแผ่น
ใช่สปอยเลอร์เขาเรียกว่าสปอยเลอร์รถ
สปอยเลอร์มันมีหน้าที่ทำอะไรไหมเรื่องการต้านลมหรืออะไรพวกนี้ปะ
มันก็แค่ทำให้รถมันลอยได้
เหมือนเนี่ยเหมือนเอาเครื่องบินเนี่ยยกแผงขึ้นปั๊บเครื่องบินก้มหน้าได้เลย
นี่ไง มันก็แค่ทำให้รถมันลอยได้
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวแล้วสปอยเลอร์ในรถของจริงมันก็ทำให้รถลอยได้
<chuckles> เปล่าหรอกสปอยเลอร์ของจริงคือมันจะทำให้กดพื้นแต่ในเกมมันลอยได้อย่างนี้ไง
อ๋อ เอ้ยลอยไปนู่นแหละติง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 
ทุกคนกำลังเห็นรถที่ซิวทำ
<laughs> พี่กำลังคิดอยู่ว่าเกมเนี้ยเวลาเกมสร้างเรือคนก็ไม่ค่อยสร้างเรือพอบอกให้สร้างเครื่องบินคนก็ไม่ค่อยสร้างเครื่องบินกันอ้าว
สร้างเรือนกบินอยู่เนี่ยพี่
นิ่งไปแล้วเฮ้ย landing ได้สวยมากเอาคะแนนพี่ไปเลย10คะแนน
เวลามันหนักมากอาร์ต
ใช่รถคันนี้มันเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก
ใจเย็น ฉันสร้าง
ลง
ใช่เหรอ
เรื่องแก
สู่ผิว
ขับใน
ไม่เจอ
น้ำไม่เป็นไร
น้ำก็ได้ใช่ไหม Let's go โอ้พี่เห็นซากเรือที่ปวกแท้ไปแล้วซึม
ไอพี่มันเป็นเรือนกบินกับผมพี่มันยังไม่เสร็จ
พี่
เอายังไม่เสร็จแล้วเอามาเล่นก่อนทำไมชน
มัน กามิกาเซ่ตายซะ
กามิกาเซ่
มาพี่จริง
เฮ้ยเข้าหลัง
อ๋อนี่ไงมอเตอร์
มา
เข้าหลัง
อาร์ตมาไฟกันดีกว่าอาร์ต
เฮ้ยเอ้า
เอาหายไปแล้ว
เอา
<laughs> โอ้
พี่
โดนขโมยไปแล้ว
ยเฮ้ยเฮ้ย รถเขายิง <laughs> ทำไมเขายิงอ่ะ ไม่เราว่าเรามาอย่างสันติ
ไปเราดำน้ำหนี
ผมกำลังจะไปช่วยพี่ไม่ห่วงผมกำลังจะไปช่วย
ทำได้ด้วยเหรอเฮ้ยดำน้ำหนีจริงๆด้วย
เย้ย
มันดำน้ำได้โอ้ยดิฟช้าต้องใช้งานแล้วทีนี้
ไม่เป็นไรอาร์ต แกมไว้พี่สิวะแกตาย
คือปกติการดำน้ำเนี่ยมันต้องใช้มอเตอร์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมในการมีแรงส่งตัวลงน้ำ
พี่ มันใช้แท้งดูดน้ำได้
ไม่ต้องใช้ม
ตายซะอาร์ต ตายัซะ
นมีสิ่งที่ทำให้ดำน้ำได้ด้วย
อ๋อเทคนิคลับของเราอีกแล้วสินะ
เออใช่ น่าจะมีคนหลายคนนะที่น่าจะไม่รู้ว่าพื้นที่นี้คืออะไรมันคือดวงจันทร์นะ
เดี๋ยวตอนมีเรือสองลำกำลังไฟกันอยู่พี่
แล้วทำไมมันมีดวงจันทร์อยู่บนแถวๆนี้ด้วย
มันเป็นสถานที่ทดลองไว้สำหรับทดลองในส่วนของโช้คของรถ
อ๋อคือมันจะแรงดึงดูดน้อยกว่าปกติหรือเปล่า
ฮะ
ไม่มันจะไม่น้อยคือ
เราไปสร้างรถ
อ๋อมันจะขรุขระใช่ปะ
มันจะขรุขระปกติ
อ๋อมันจะดุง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 
ใช่มันเอาไว้ทดสอบโช้ค
เนี่ยเราต้องใส่โช้คด้วยเหรอนี่
ตรงนี้
อุ้ย
อันนี้ไม่มีโช้ค
พี่จะเห็นซากเรือพี่
นี่ผมจะพาไปฐานลับ
นี่มันไม่ต้องเรียก plane crazy นี่มันเรียก car crazy
ใช่มันคือคาเคซี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกล้อยกล้อตอนนี้เราจะโดดข้ามเหวแล้วครับทุกคนจับตาดูดีๆนะครับจับตาไม่ผิดข้าง
เราจะมาฐานทัพลับกัน
เฮ้ยมีด้วยเหรอนี่
มีเป็น
ด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
Easter egg
แล้วเป็นยังไงอ่ะคือเราต้องลงไปกดปุ่มอะ
ลงเลยลงกดปุ่มแล้วมันจะเปิดให้
กดตุ่มติ้งนองอยู่ไหมครับเอ้าทำไมเปิดประตูเจอประตูอีกรอบหนึ่งถ้าพี่เปิดประตูอีกรอบเจอประตูอีกรอบหนึ่งไหม
ไปพี่ใจเย็น
จะไปห้องไหนก่อนเชิญเลือก
เอาห้องเล็กก่อนพี่ว่าห้องเล็กมันน่ามีอะไรสักนิดหนึ่ง มันไม่น่ามีอะไรเล็กๆแล้วล่ะเอาห้องใหญ่ก่อนก็ได้ไป
โอ้ย พี่
นี่ไง status เขาว่าสิ่งที่ดีก็คืออย่าโยกเล่นใช่ไหม โยกมันทุกอย่าง
ทำไมข้างในกันเนี่ย
ใช่พี่
มันกดไม่ได้
เออใช่ มันสามารถบั๊กอันนี้ได้ด้วยนะพี่กดไปที่ฟันเฟืองข้างล่างพี่เห็นไหมที่มันเป็นเอาไว้ปรับพวกปุ่มอะ ที่อยู่ข้างล่างของ rocket ปรับปุ่มไอตัวที่มันต้องเสกไอเสกที่ล่มชูชีพแบบเป็นตัว E
Parachute key ใช่ไหม
แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะทะลุได้ผมจำได้ นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็สามารถเข้าไปข้างในได้
แล้วนี่เรากำลังจะเข้าไปจริงๆใช่ไหมมันเหมือนพี่กำลังเป็นนกกระจอกเทศแถวบ้าน
มากันอยู่นะ
ใช่
อ่ะพี่ถีบหน้าผม
ใช่พี่กำลังจะเข้าไป ถ้าพี่เข้าไปได้คือจะเป็นอะไรที่ดีมากมันจะเป็นจุดอีเตอร์เอ้ยนี่ไง
พี่เกือบแล้วกดจากข้างนอกได้ไหมอะ
ไม่ได้
อ่ะชุดได้จากไหนวะ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เป็น Easter egg ข้างในนี่
Easter egg อะโอ้สวยจังเลยพี่รู้สึกมันลายตากว่าไงไม่รู้ว่ามันเหมือนกับ มันเป็นแผงข้างล่างแล้วมันท่อเออใช่ใช่มันเป็นท่อ
มันเป็นท่อ เป็นท่อสายไฟมันเป็นสายไฟเพราะมันกลมๆกดไม่ได้ข้างบนก็จะเป็นที่อากาศ
แล้วอันนี้ก็คือกดไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อไปเรามาดูรถคันที่สองเราก่อนเลยดีกว่าไป go go
โอเค
พี่โดนคนบูลลี่
รำคาญมากเลยไปเดินดูดูลี่
ไหน
ทำไมรถถังคันนั้นเข้าสปินแต่ตัวหัวอยู่ที่เดิมอันนี้คันที่สองใช่ไหมทำไมพี่รู้สึกมันคล้ายๆคันแรกหรือพี่คิดไปเอง
อ๋อก็ออกแบบมาคล้ายๆกันนั่นแหละพอดีว่าสมอง
อ๋อโอเคก็คือคันที่สองนี้จะคล้ายๆคันแรกนะจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง
ก็คือสั้นลง
อ๋อเป็นรถที่สั้นลงนะแล้วก็ข้างหลังก็ไม่เหมือนกันด้วยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
ใช่มันกระทัดรัด
ไปเราไปดูทางยาวๆนั้นกันเถอะที่เราดูค้างคาไว้ใน Easter egg อะพี่คิดไปไหมว่าคันนี้มันเร็วกว่า
ไม่คันนี้ช้ากว่าด้วยซ้ำไม่สามารถข้ามรางรถไฟได้
จริงเหรอทำไมพี่รู้สึกว่ามันวืนวืนวืนแป๊บเดียวถึงเลย
มันข้ามรางรถไฟไม่ได้ผมถึงนับเลยว่าช้า
อ๋อ
ข้ามได้เท่านั้น
ตรงนี้ต้องข้ามได้ใช่ไหมถึงจะแรงกว่า เออใช่มันช้ากว่าจริงๆด้วย <laughs> เกือบไม่ถึงไปลงดูกันเถอะ
<laughs>
พี่เห็นมนุษย์กล้วยกำลังวิ่งเข้าไปแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่ต้องลงหรอกนะเดี๋ยวผมจะขับคำนี้เข้าไปเอง
ฉันจะเข้าไปที่ห้องแลบลับของฉัน
<laughs> พี่เปิดกดตัวอี
โอ้
ไม่รู้นะพี่รถ
โอ้โอ้โอ้
ตาย
อย่าดึง
โอ้คอตาย
<laughs> อย่าดึง
<laughs>
โอ้ยอย่าทับด้วย แป๊บ แป๊บหนึ่งอ๋อมันต้องกด E เพื่อเก็บมันต้องกด
เออพี่ฆ่าตัวตาย
E เพื่อเก็บโอเคโอเคขับเข้าไปเลย
ใช่ ผมกำลังหันมุมรถอยู่เปิดประตู
ฝากกล้วยเปิดประตูหน่อยกล้วยกล้วยอย่าเพิ่งทิ้งตัว
เปิดประตูเราจะไปจอดข้างใน
กล้วยไม่เก็บ กล้วยไม่เก็บร่มชูชีพด้วย
โอ้ไม่นะรถไม่สับโอ้โอ้โอ้
ตอนนี้กล้วยกำลังหัดความแข็งแกร่ง
ตอนนี้อ๋อลืมไป มันมีไอ้นี่กล้องอยู่ล่องหนกล้องมันล่องหนตรงนี้นี่
อ๋อวิ่งเข้าไปอยู่ดีโอเคแฟตไป let's go โอ้พอวิ่งไอ้นี่โคตรเร็ว <laughs> แหม น่ะแหนะ
โอ้ตรงนี้เป็นกิจกรรมสำหรับฤดูร้อนนะก็คือเป็นไอพ่นน้ำตอนนี้มันยังไม่มา
โอ้ water level ก็คือเราปรับระดับน้ำได้ใช่ไหม refill tank
ใช่แต่ว่ามันยังปรับไม่ได้ตอนนี้คือกิจกรรมยังไม่มาโอเคตรงนี้สามารถเปิดประตูได้
อ๋อต้องรออีเวนต์สินะ
ใช่นี่เปิดประตูได้ด้วยเปิดหน้าต่างประตูเปิดหน้าต่าง
วิ อ้าวแต่มันก็ออกมาข้างนอกอ๋อนี่เป็น มันอ๋อมันจริงๆเราก็ขึ้นไปทางนู้นได้เนาะโอเคงั้นปิดคลิปด้วยกันเนาะ โอ้โห
<laughs>
โหลดเบาๆก็ได้ แล้วพี่ออกไปไงอะนั่นแหละนั่นแหละไปเลย
อ่ะฮะมันไม่ได้แล้วพี่มันจะถลายลง
อะไร
ไป นั่นแหละ
โอ้ยเหมือนพี่หมดแรงหมดแล้วพี่ใช้เนี่ยโอเคก็นี่จะเป็นรถของน้องแซดนั่นเอง
รู้สึกแซด
โอ้แต่พี่ว่าถึงจะแซดแต่เราสร้างด้วยความ happy อะไรอย่างงี้ไงก็จะเป็นรถสุดแสนสวยงามสีขาวดำพี่ว่ามันเป็นโทนที่ว่าใส่อะไรก็สวยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ <laughs> อยู่ดีๆพี่ก็รู้สึกทิ้ง logic การขับรถทิ้งไปเลยโอเคโอ้ขอบคุณเบี้ยสวยๆจากน้องแซดนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมเช่นเดิมนะจ๊ะที่ดูจนจบก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับยกล้อ ปื๊ดกลางรถชูชีพ ปุ๊บ spinning
อ๋อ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 
แล้วมันก็ขยับไปได้
อ่ะเรียบร้อยพี่
แซดพี่มาหาแล้ว
ต้องตาย เออเออบ๊ายบายพี่เราจะตกลงไปด้วยกัน
นี่เดี๋ยวเรามาหากันเรามาหากันพี่ขยับเข้าไป
พี่ซิวพี่ซิว
เย้
หาเรา มัน
เย้
พี่รู้สึกมันหล่นไปตรงๆไหมเอ้ยแต่พอกระโดดปั๊บมันขยับได้เฉยเลยอะ
เอาเอ้ยเดี๋ยวผมไปเอ้ย
ลงมาหนึ่งระดับลงมาหนึ่งระดับอย่างนั้นแหละว่าโอเคขอบคุณทุกคนมากครับในส่วนก็ทำได้แล้วบ๊ายบายเจอกัน